ครับ สวัสดีครับ ทุ่งนาไร่โยธะชัยพืชผลครับ มาจากกรุงเทพฯ มาฮอดมื้อเช้านี่ มาส่งเด็กน้อยไปโรงเรียน เด็กน้อยเปิดเทอม แวะมาเอาบักม่วงจักบาทก่อน บักม่วงอยู่ทุ่งนาครับ นี่ก็เดือนพฤษภา วันที่ 12 13 มื้อนี้ บักม่วงอยู่นาครับ มันบ่ทันหมดอยู่ มันยังอยู่ต้นนี้ต้นเดียวละ ต้นอื่นมันน่าจะหมดแล้ว หมากยังดกอยู่ต้นนี้หน่วยใหญ่ ต้นนี้หน่วยใหญ่กว่าหมู่ มันเป็นต้นเก่าๆ ปลูกก่อนหมู่พุ้น ทางเทิงยังหลายอยู่ อยู่ทุ่งนาไร่โยธะชัยครับ น้ำก็เต็มสา แต่ว่าปีนี้แล้ง แล้งแฮง แล้งเกินปีนี้ มะม่วงก่อน สิไปกินกรุงเทพฯ ก่อน ซุมนี้ โอ้ ใหญ่ดี โอ้ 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 ตก ตก ตกลงสานี่ครับ มีส่ำนี่ล่ะ <laughs> บ่กี่หน่วย หมดแล้ว โอ้ ฝนฟ้าก็บ่ตกจักเทื่อ อ้อยตายหมดแล้วล่ะ แห้งแล้งคัก แล้งเกินปีนี้ ปกติน้ำไฮ่นาสิยังพอมีเด้ในช่วงเดือนนี้ แต่ว่าปีนี้ โอ้ ยอมเลย แล้งเกินโพด อยู่ทุ่งนาครับ ต้นม่วงซุมน้อยๆ หมดหมากเลยนี่นาเนาะ โอ้ เนี่ยครับ ทุ่งนาไร่โยธะชัย ต้นนี้ก็น่าจะหมดหน่วยแล้วล่ะ ต้น โอ้ เห็นอยู่หมากหนึ่งแล้ว เด้ มีอยู่ โอ้ สองสามหมากอยู่พุ้น เดี๋ยว เสร็จแท้ เดี๋ยวจะมาเอา ต้นนี้ยังบ่หนอ อ๋อ ต้นนี้ก็ยังคือกัน โอ้ นี่เด้ พุ้น มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ซุมนี้อยู่รอดปลอดลม ลมทางบ่หลดแล้วซุมนี้จั่งค่อยอยู่ พุ้นหลายหน่วยอยู่ บักม่วงใหญ่ครับ บักม่วงเพชรปากช่องบ่ พุ้น หน่วยบักม่วงแหม หน่วยใหญ่คัก มาเบิ่งต้นนี้ก่อน มันสิยังบ่ ต้นนี้มันบักม่วงแอปเปิ้ลใหญ่เด้นี่ <laughs> คือมีไม้ค้ำไว้ เอา หมากหมดแล้วมั้งนี่ หมดแล้ว อีสิงฮี แล้งครับ ปีนี้แล้ง เบิ่งน้ำนำทุ่งนา ปกติมันสิมีแล้วเด้ เดือนนี้ ก็ยังบ่มีน้ำอยู่ ปีนี้แล้งเกินของกว่าทุกปีติ เกิดมาแต่น้อยเท่าใหญ่ ปีนี้ก็แล้งคักแล้งแน่ นี่บักม่วง แล้งอยู่ต้นนี้ นะ เสร็จแท้ มาบักม่วงไปกินเพียบ อันนี้ บนต้นเอ็นเตียนอยู่หมากม่วง แห้งแล้งแล้งงัวก็บ่มีหญ้ากิน โอ้ย สูฮอดบ่มีหญ้ากินเนาะสู อีนั่นมันสิออกลูกเดือนใดอา ขอโทษเด้อ ขออภัย ขากเกียกเด้อ แห้งแล้งฮอดบ่มีหญ้าสิกินครับงัว อาไปหยัง
เอาผักหอมบ่
เอา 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 แล้งคักแล้งแน่ แต่งัวก็บ่มีหญ้าสิกิน พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ